ท่าน
อ้าวทยอยลงไปแล้วทยอยลงไปแล้วพี่น้องน้ำเท่าหัวเข่าครับ
ผู้ใหญ่ชอบท่านฝึกงานเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอสวัสดีครับผม
ครับเดี๋ยว2 นาทีนะครับเสียงพลุขึ้นก็หวานเลยนะครับก็ขอบคุณ
คลิปนี้ลงแหจับปลานะครับอยู่ที่บ้าน
นะครับพ่อแม่พี่น้องที่ให้ความร่วมมือนะครับหมู่สองเพราะน้ำมัน
บุลาวครับตำบลสแกโพรงอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ
แห้งมันบกนะก็บอกเนาะแพ 140 สุ่ม40
บัตรแหไอ้บัตรแพแหก็
บาท
140 บาทนะครับ
แล้วก็ช่วยกันร่วมมือช่วยกัน
สุ่มครอบอะไรก็
เงินส่วนบาทส่วนสตางค์ไม่ได้เอาไปไหนนะครับคือว่าเอาไว้ซื้อพันปลาเหมือนเดิมแล้วก็ส่วนที่เหลือจะทำบุญหมู่บ้าน
สวิงก็ 40 บาทพี่น้อง ก็ถือว่า เป็นการจับปลาแบบ ดั้งเดิมครับแบบวิถีชีวิตบ้านเราพี่น้องน้ำตื้นนะครับน้ำปลาคอน
นะครับขอบคุณนะขอบคุณทุกภาคส่วนเลยที่เดินทางมาไกลๆนะเยอะ
ก็รอลุ้นครับอีกแป๊บเดียวสัญญาณก็จะมาแล้วพี่น้อง
นะครับผมก็ เดี๋ยว เสียงพลุขึ้น
จวดอ้าวมีทางนู้นเปิดก่อนแล้วพี่น้องอ่ะ มา จวดตรงไหนบึ้มบัมครับตรงไหนบึ้มบัม เอายังครับยังครับมองไม่เห็นพี่น้องน้ำตื้นๆอยู่ครับน้ำตื้นๆอยู่ครับมา โอ้โหดูโอ้ยชนแล้วครับชนแล้วครับ โอ้โหแซวซ่าดูฟ้า เอา เฮ้ยมาสัญญาณมาเป็นทางการแล้วพี่น้อง ฉาแรกลงไปแล้วนะครับช็อตเด็ดจะมาไหมพี่น้อง บ้านบุลาวครับตำบลสแกโพรงอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ บัตร140 บาทกับ40 บาทนะครับ ชมกันไปเรื่อยๆครับน้ำตื้นๆพี่น้อง นี่ครับถือสุ่มลงไปแล้ว โอ้พี่น้องกอดขึ้นมาแล้วครับกอดขึ้นมาแล้วครับปาด เอา สุ่มก็เดินลงไปแล้วนะครับเริ่มลงไปแล้วครับ เอาโดนเมื่อกี้โดดครับเมื่อกี้โดดดึมโอ้ยเก็บปลานิลมาแล้วครับเก็บปลานิล โอ้ยดูปลาจีนเต็มเลยครับดู เอาโอ้โหดูฝั่งนู้นโดดครับ เอาไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆครับ ดูครับฝีพายครับพายน้ำตื้นครับ มาพี่น้องมาล็อกฟังล็อกฟังลากมาแล้วครับลากมาแล้วครับลากมาแล้วครับปึ๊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 บโอ้ หมาเห่าหมาตกใจ <laughs> หมาตกใจไปเลยครับ หมายังตกใจเห็นลากอะไรขึ้นมา ปลานิลครับ3-4 ตัวเลยเฮ้ย
ดู
โอ้ยพี่น้องดูครับ
โอ้ได้3 ตัวคุ้มแล้ว
โอ้ เอาข้องมาเล็กแท้ <laughs> อ๋อนู่นครับกอดขึ้นมาแล้วครับกอดขึ้นมาแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นปลาจีนครับ โอ้นู่นกอดปลานิลครับดู เดินไปแล้วครับเดินไปแล้วครับใส่ตรงไหนใส่ตรงไหน ตรงนี้แหละจวด มีโดดไหมมีโดดไหมเอ้ยโอ้โห <laughs> นู่นครับเสื้อสีน้ำเงินนะครับ สีฟ้านู่นครับ นู่นครับสีแดงนู่นก็กอดปลากันเซลซะอยู่ครับ นู่นนู่นนู่นพี่น้องนู่น ทั้งชนแหทั้งจับทั้งถือเดินโอ้ดูผืนนู่นครับ ปลานิลเต็มอาญะเลยครับดูดู พี่น้องดู ปลานิลเขาเต็มแห โอ้ มาพี่น้อง ขึ้นมาถึงฝั่งแล้วขึ้นมาถึงฝั่งแล้วโอ้ มาดู <laughs> โอ้ซุ่มยุ่มปาดพี่น้อง โอ้ไปห่อมา5-6 ตัวโอ้ย140 บาทเอาอะไรเยอะแยะพี่น้องดู
แหแรกเลย
<laughs> ที่วางกับพื้นนิดนึงครับ
แหแรกเลยนี่
ดูครับ ไปถึงฉากแรกเลยโดนเลย
แหแรกเลย
โอ้ เอาแล้วเอาแล้วตามแล้วตามแล้วมา อึบอึบมีตามมีชนครับ มาแหนฟังเพลงฟังกันตรึมโอ้ นู่พี่น้องปลาจีนปลาจีน ห่อมาแล้ว ปลาจีนครับFC ครับ FC พี่น้องตัวแรกตัวแรกป่ะ ตัวแรกครับ เอาอยู่ไหมอยู่ไหมอึบอึบทันไหมทันไหม ยังโอ้ปลาจีน ปลาจีนครับ มาพี่น้องมาดูครับ ดูครับ ว่าในต้นทูบต้นกกครับ ไล่เลยครับ อ้าวนู่นครับได้มาแล้วครับปลานิลปลานิล เอายกน้อยถ่ายน้อยถ่ายก่อน ไม่ทันโยนมาแล้ว นู่นนู่นครับโอ้ยชนแหแซวสะเลยตรงกลาง นะครับคนสีเสื้อสีน้ำเงินนะครับเสื้อสีน้ำเงินครับชนแหแซวสะเลยเมื่อกี้ อาจจะเป็นปลาจีนนะครับ
ไอ้ตรงหน้าที่เขา
มา ตรงนี้อยู่ไหมเห็นตำๆอยู่ครับ โอ้มาอีกแล้ว อ่ะพี่ยกก่อนยกโชว์ก่อนถ่ายรูปก่อนแชะแชะนั่นโอเค2 ตัว 3 ตัวไปแล้วครับเอาพี่น้องชนเต็มแหอยู่ครับเมื่อกี้ แกลงคุบไปแล้วครับ น่าจะหลายตัวเลยครับ เต็มแหเลยครับเมื่อกี้ดุ๊กดักดุ๊กตักเลยครับ กำลังจับอยู่ครับน่าจะเป็นปลาจีนนะครับ อ้าวนู่นครับนู่นครับถอดปลาจีนกันอยู่ครับ นี่เจ้านี้ครับถอดออกมาแล้วครับ อยู่ในแหกันหลายตัวนะครับเห็นชนอยู่ครับ มาพี่น้องเห็นชนแหแล้วครับเห็นชนแหแล้วครับปึ๊บปึ๊บอยู่ไหม ปึ๊บปึ๊บ มาครับอยู่ไหมครับ อาจจะเป็นโคลนอันนี้นิดนึงครับ ปึ๊บปึ๊บเอาแล้วครับเอาแล้วครับชนละชนละเป็น อยู่ครับโอ้ปลานิล2หรือ1โอ้ย2ครับตัวงามๆพี่น้องอ้าว ตัวงามๆครับปลานิล โอ้โหทางนู้นก็วิ่งอะไรวิ่งอะไรโอ้ยจวด
ไม่ถูกหรอกตามตลอดแล้ว
วิ่งกันเซลซ่าครับทางนู้นเอานู่นครับพี่น้อง จีนครับปลาจีน มาเลยมาครับมาแล้วมาแล้วนี่ตรงนี้แหละนี่ตรงใกล้ๆดำๆนี่ น่าจะเป็นปลานิลแหละ ใช่ไหมพี่น้องปลานิลไหม ปึ๊บนั่นแหละ อยู่ตรงกลางจอมพอดีเลย มันตีโคลนรุกๆอยู่ตรงนี้แหละ ตรงจอมมาใกล้ๆจอมนั่นแหละ พี่น้องว่าอยู่ให้ไหมอยู่ให้ไหม น่าจะอยู่แหละครับ โดนแล้วโดนแล้วไอ้ยา ปลาอะไรไม่รู้ครับรอลุ้นครับปลาอะไรครับปึ๊บปึ๊บ เอา หาย ปึ๊บปึ๊บ ล้วงแล้วครับกำลังล้วงแล้วครับกำลังล้วงปากหรือเปล่า จีนจีนหรือนินโอ้ปลานิน นะครับปลานินน่าจะเยอะพี่น้อง จะต้องเหยียบโคลนเอาครับ อ้าวนู่นครับได้ปลานินโอ้โหปลานินเยอะจริงครับถือไปแล้ว ปลาพี่น้องโอ้ พี่น้องดูครับขึ้นมาแป๊บหนึ่งครับโอ้ย
เพิ่งเห็นหน้าตัวจริงนี่แหละ
นี่ ครับ นี่มีแต่ปลานินเลยมีแต่ปลานินนี่ครับ
ติดตามพยายามได้ครับ
แฟนคลับครับแฟนคลับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาโดนแล้วพี่น้องแซวซ่าเลยครับ นู่นนู่นครับนู่นครับนู่นครับโอ้โหวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วนู่น อ้าว น่าจะเยอะครับน่าจะเยอะครับ ปลาจีนครับปลาจีนครับ ว้าว โอ้ยจังหวะมันพลาดพี่น้องหลายตัวเลยครับโอ้วิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้ว วิ่งอย่างเดียวครับโอ้ เอากระชังดีกว่าครับ หลายตัวครับหลายตัว อ๋อพี่น้องปลาอะไรครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ ปลาช่อนหรือเปล่าโอ้ปลาช่อนโอ้ไม่ใช่ครับปลาจีนครับ โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับพี่น้อง ลองฟังครับเป็นปลาอะไรเนาะปลาจีนมั้งครับ แต่ตัวใหญ่นะครับ เห็นว่าแวบเมื่อกี้เห็นว่าแวบ ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับโอ้ยตัวใหญ่ครับโอ้ยี่สกหรือเปล่าครับมองไม่ชัด ยี่สกน่าจะเป็นยี่สกนะพี่น้อง อ๋อโอ้ตกใจปลาโอ้โหปลาอยู่เต็มเลย โอ้ยี่สกครับยี่สกโอ้ยี่สกครับหางแดงๆครับ ครับยี่สกครับพี่น้องเรียบร้อย พี่น้องมาปลาไหลปลาไหลครับปลาไหล จับอยู่ครับ
ดูประจำเด้อ
เฮ้ยครับ FC ครับดูประจำดูประจำปลานี่หนอปลาอะไรครับดู
ปลาจีนกับปลานิลครับ
ปลา อ๋อไม่ที่จับอยู่กำลังจับอยู่ ปลานิลหรืออ่าฮ่าปลานิลครับปลานิล พี่น้องดูครับปลดปลานิลปลดปลานิล เมื่อกี้เขาได้ปลาใหญ่ โอ้หลุดอีกโอ้ พี่น้องเมื่อกี้เขาได้ปลาใหญ่เมื่อกี้เขาได้ปลาใหญ่ครับ ต้องโชว์มีของดีต้องโชว์ ก่อนขึ้นมาเมื่อกี้ผมว่ายี่สก ลูกเมือดเวียเด้อจับเมือดเวีย เอารอลุ้นครับใสใหญ่แค่ไหนพี่น้องเห็นไหมดินดุกกักกุกกักอยู่ใหญ่แท้ รอลุ้นครับออกมาแล้วโอ้โห นี่ของแท้ของแท้ <laughs> พี่กัน เขาไม่รู้แต่เราอยากประกาศให้เขารู้ <laughs> โอ้ยเขาหันมาไงมาดูปลา ยี่สกใหญ่พี่น้องเอาลุยกันต่อ โอ้พี่น้องได้ปลาจีนเดินไปแล้วครับดุงดุงดุงไปทางนู้น ปลาจีนครับ จีนปลานิลนี่เจ้านี้กำลังปลดปลานิลอยู่ครับ ปลานิลเยอะอยู่ครับปลานิลเยอะ ต้องไล่ต้องขยันไล่ครับเพราะว่ามันเป็นโคลนเป็นตม นะครับพวกต้นพวกนี้ที่มันเน่าๆนะครับติดแหดีพี่น้องหวานไม่แตกครับต้องลากเอาแล้ว ลากครอบเอา ย่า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 เขาโดนอะไรเขาโดนอะไร เขาโดนอะไร เฮ้ยเฮ้ยใหญ่มากโอ้โห อ้าวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนตัวใหญ่มาก
โอ้กิโลนึง
เอามาปอนยกนิดนึงครับจับดีๆโอ้เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง ปาด นี่จะ
คุ้มไปคุ้มไป
เต็มถุงแล้วพี่น้องดู
ตบเตี้ยตบเตี้ย
ดีแกไม่เอากระสอบปานมา โอ้เยอะมาก
เจอแล้วเนาะ
ดูครับดูครับพี่น้อง
มันแย่มาสนันมันหนู
ฮะ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ปลาใหญ่
ปลาใหญ่
ปลาใหญ่มาโอ้โห
ว้า จอกโรอาลุนละมันนูแตรงมัน
ดูครับ อันนี้หน่วยรบพิเศษนะครับสองคนนี้หน่วยรบพิเศษดูครับโอ้โห ฝึกมาอย่างดีครับ
ชลบุรีโดยเฉพาะครับ
นะครับ
ชลบุรีระยองชลบุรีระยอง
ฝึกมาโดยพิเศษโดยตรงนะเพื่อการจับปลาและเต่านะครับ
เต่ามันไม่ดิ้น โอ้ ติด
โดนอีกแล้วครับดู
โดนอีกแล้ว ปลาหมอมั่ง
มันเป็นตมครับมันเป็นตมปลาน่าจะอยู่เยอะพี่น้องแต่เอายากครับ
พอเอาที่อื่น
จับได้อะไรครับจับได้อะไรครับ ปลาอะไร ปลาเรืออะไร
ปลามัน
ปลาเรืออะไรครับ เป็น โอ้ ปลาจีน
ปลาจีน
พี่น้องเขาเอาตรงไปไหนน่ะ โอ้ โอ้คงจะหวานก็คงจะไปแตกแล้วพี่น้อง
นี่
เอาแล้วครับ
นี่นะนี่นะเนี่ยบางนุ่มนี่เนี่ยบันเทิงนะ
จ้องแล้วจ้องแล้วชี้แล้วชี้แล้ว ยาย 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 มับ อีอันคังนะ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศมันอย่างนี้แหละครับบ้านเรามันสนุกอย่างนี้แหละ โอ้โหโอ้โห โอ้โหสองคนนี้เขาเจออะไรโอ้โหโอ้อยู่ มา โอ้
ปลาจีน
ไตรโอ้ยเฮ้โหล่ะ ไตร ทม โอ้ทม โอ้ทมคือใหญ่ ปลานิลนู่นปลานิล
ปลาจีน
ใส่นอกแหหรือว่าฉลุแหน้องแกบอกว่าตัวใหญ่ ไม่ต้องปลาใหญ่หรอกแค่ปลานิลนี่ก็รู้แล้วปลานิลเยอะยน ดูครับปลานิลใสสวยกันพี่น้อง ครับ ปลาจีนใหญ่ปลาจีนใหญ่ แน่มาอีกแล้ว เมื่อกี้ปลาจีนนี่ปลานิลครับ ได้เยอะเลยครับได้เยอะเลยพี่น้อง มาอะไรมาอะไรมา ได้เยอะไหม
ได้เยอะไหม
โอ้ในกระสอบหลายตัวอยู่นู่น
ไหน ไหนอยู่ โอ้
ว้าวต้มน้ำเลยต้มน้ำเลย <laughs> ต้มน้ำเลยว้าว นู่นครับ ยังได้ปลาจีนยังได้ปลาจีนโอ้ทางนี้ยังได้ครับนี่ เอานี่ ดูครับปลานิลปลานิลพี่น้อง โอ้ นี่แหละไม่ต้องไกล
ไปไหน อะไร
เขาให้หวานแหเอาผ้าห่มมาหวานทำไม <laughs> โอ้มันติดแต่นั่นจนเหมือนผ้าห่มไปแล้ว แหหมานเลยใช่ไหม ดูครับดูครับดู ปลาใน ได้เยอะเลยครับได้เยอะเลยก็ละ 4-5 โลมาแล้วดู โอ้พี่น้อง140 บาทครับได้ทั้งสนุกได้ทั้งมันได้ทั้งปลาอีก นู่นครับฝั่งนู้นครับอุ้มปลาจีนอีกแล้ว อ๋อตัวนั้นแหละ คุ้มค่าปลดแหไหมนี่ตัวนี้นี่ <laughs> ปลานิลครับปลานิล เอา ซูมยูมอยู่ไหม อาญาเลย โอ้โหโน่โน่โน่ ปลาจีนนะครับเนาะ นี่ครับห่อปลาอะไรมาครับห่อปลาอะไรมาปลานิล โอ้ห่อปลานิลมาเลยครับเนี่ย หอบมากี่ตัวเมื่อกี้ตัวหรือสองตัว
ตัวหนึ่งเดียว
ตัวเดียวนี่โอ้ดูเอาได้พี่น้อง
เนี่ยเตะสนามนะ
ปลาสวยเด้ ปลานิลเยอะอยู่ฝั่งนู้น
ครับ
ดูครับผลงานดูผลงานอุ้ย140 บาทนะครับ
บัตรเท่าไหร่นี่
มีดิ้นมีดิ้นอยู่ครับมีดิ้นอยู่ครับ ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ ปึ๊บ นินไหมนินไหม ปลานี่ปลาอะไรปลานิลเหรอ ปลานิลปะปลานิลครับ โอ้ยเฮ้ยจัว โอ้ดูดูพี่น้องดู ปลาจีนมาอีกแล้วครับโอ้ ยังได้กันตลอดอยู่ครับเรื่อยๆเลยครับไอ้ยาปลาคอใหญ่วะ พี่น้องได้ปลาคอใหญ่เอา ลุ้นอะไรครับลุ้นการปลดปลาคอนี่ครับเอาไงดีเอาเข้าไปก่อนเลยดีกว่ากันพลาดครับ ตรงนี้เขาขนอะไรมา หอบอะไรมา หอบแหมาเหรอ ปลา
พี่สนาย
โอ้เป็นแหอยู่ดีๆตอนนี้เป็นผ้าห่มไปเรียบร้อยแล้วครับโอ้ยดูพื้นแต่ละพื้นครับ ปลาคอด้วยมีปลาคอด้วยยา นี่ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ เอาดูดูดูครับถือมาเป็นพวงเลยครับไอ้ยา มันชักได้ฟินไอ้พวงนี้ของใครเนี่ย <laughs> เอาถ่ายรูปก่อนยกดีๆนี่ครับมาเป็นพวง
แหเดียวซุ่มยุ่มเลยได้หวานแค่แหเดียว
แหเดียวนะพี่น้องบ้าดู นี่ครับ ทั้งพวงด้วยคือยังไงไอ อันนี้เต็มอันไหนได้ก่อน
อันนี้ได้ก่อนแล้วก็ใส่อันนี้ทีหลังแหเดียว
อ๋อแหเดียวโอ้โห10 20 ตัว10 กว่าตัวแล้วมั้ง ไหนดูผลงานนิดนึงว่าโอ้ยยาวโอ้ ไม่ได้เยอะแท้เดี๋ยวส่งเข้าไปข้างในก่อนเปิด
โอเบียร์
โอ้ ได้เยอะเลยเยอะเลยขอบคุณครับ ปาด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 โอ้ อย่ายกนานเดี๋ยวมันหลุด <laughs> โอ้นี่พี่น้องขวัญเอ้ยขวัญมาเรียกขวัญให้หน่อย <laughs> โอ้พูดระวังขาด้วยผมเสียวแทนนี่ตุบตุบตุบ ได้ปลานิลไปหนึ่งแล้วครับ นี่พี่น้องนี่ได้มาอีกตัวสองตัวไปแล้ว นี่เลาะฟังเลาะฟังนี่แหละ เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้เองครับกลับไปคืนแล้วก็ได้ปลาจีนอีกแล้วดู ปลาจีนใหญ่ นิดหน่อย พี่น้องปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ครับอุ้มมาแล้วอุ้มมาแล้วเป็น โอ้โหตัวนี้ใหญ่มากครับ4 โล 4 โลบวกครับตัวนี้ พี่น้องอุ้ย ยี่สกครับ น้องก็ดูอ่ะ โอ้นู่นอันนี้6ว่ะ <laughs> โอ้ย46โอ้ปลาดิ้นแรง เบิร์ดพี่น้อง ดูครับ4 บวกครับตัวนี้4 บวกครับ พี่น้องปลดมาแล้วปลดมาแล้วก็ดูเด้อครับใหญ่ขนาดไหนมันต้องอุ้มให้เห็นใส่แนวนอนอะแนวนอนนี้ ยกสูงนิดนึงครับ ว้าวขอบคุณครับเฮ้ยนี่ก็ยิ้มก็ยิ้มโอ้ยก็ไปไงอยู่อ่ะเอาไปลุ้นรางวัลนี่ลุ้นรางวัลมีสิทธิ์ มันมีฝั่งนู้นตัวหนึ่งประมาณนี้แหละ ใช่ใช่รุ่นนี้แหละไปแล้วพี่น้อง ครับขอให้ได้รางวัลนะครับที่1 300พี่น้องใหญ่สุด300นะครับ มาพี่น้องมาลัดปลาลัดปลาลัดปลาไปแล้ว โอ้ของใหญ่มาแล้ว ดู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  อ๋อพี่น้อง โอ้ยดูกระชังนี่ดูกระชังนี่
นี่ ปาด
อ๋อตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้น่าจะเกิน 4ครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ใช่
นี่ครับเปิด ใหญ่ครับใหญ่ พามาดูปลายี่สกใหญ่นะครับปลายี่สกใหญ่นะครับโอ้ย
ปลาใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ 4 โล จากเซียนแห
ใครเอาไปชั่ง
บ้านน้อง
นี่ครับ
ก่อนแล้ว
กรุงครับ
ปลายี่สกครับปลายี่สกครับ
เซียนแห คุณพี่กระชัยครับ
ก่อนจะเอาไปชั่งรางวัลกันนะครับแข่งรางวัลกันดูครับ
มาชั่งเมื่อกี้ครับ 4 โล
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนสวยได้ภาพนี้
ใครมีตัวใหญ่ๆขึ้นมาชั่งอีกครับ
โอ้โหพี่น้อง
มากีท่ายังหน้าอ่อยบัลออนู่น
ถึงเที่ยงนะครับปลาใหญ่รางวัลปลาใหญ่ถึงเที่ยงนะครับ
เอา ดูครับ โอเค
มาเซียนไทยเจ๋งใส่
ไหนตัวไหนโอ้ตัวนี้ 4 โล
จากไหนครับจากไหนครับ
2
จากหนองกรุงครับ ครับ หนองกรุง โอ้จากทีมงานน้องกงครับบ้านน้องกง
พี่น้อง 4 โล 2ครับ4 โล 2
4 โล 2ครับ3ตัวที่3 3 โลไหมครับ
อ้าวพี่น้องดูครับจะไปชั่งกับเขาแล้ว ไปครับนู่น โอ้พี่น้องเขาเฮเฮกันอยู่ฝั่งนี้โอ้โหดูปลาเอ้าได้ยี่สกใหญ่ด้วยเปิด ดูพี่น้องดูผลงานซะก่อนครับ
เนี่ยไปเมื่อกี้ คู่หนึ่งพี่ 5 โล 2เลย
อ๋อ นี่ครับ
มีคนรับซื้ออยู่ครับ
มารอลุ้นครับเขาเฮกันอยู่นี่แหละครับน่าจะเป็นยี่สกใหญ่ ดูครับได้ปลานิลกันตลอดเลยพี่น้อง มารอลุ้นฝั่งนี้ครับ น่าจะเป็นยี่สกใหญ่นะครับโอ้เฮไล่กันอยู่รอบหนึ่งเมื่อกี้ครับ ยังไม่เจออีกนะครับ น้องเอาไปชั่งมาแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ช่างวัดแล้วได้ 5 โล 2
5 โล 2 บ้า
ครับ อันนี้เหลือตัวนี้ยังไม่ได้ไปชั่ง
อันนี้ยังไม่ได้ไปชั่งเลย
โอ้แต่อันนี้มันใหญ่กว่านะ
อันนี้ใหญ่กว่านะ
นี่ครับนี่ทีมงานจากทางไหนครับ
สบายสอสกธรรมครับ
สวายซอสแกซัมครับพี่น้อง
ทีมงานสมบัติ
สมบัติ เยอะไหมสมบัติ
สมบัติก็มีอยู่แค่นี้
<laughs> นึกว่ามีสมบัติเยอะโอ้เอาพี่น้องอุ้ยน่าจะได้แชมป์เลยตัวนี้5 โล 5โลเท่าไหร่นะ
ตัวนี้น่าจะได้แชมป์อยู่ตัวนี้นำสุด5 โล 2
5 โล 2นะครับ
พูดหนักไป เบิด
ดูครับปลานิลครับปลานิลยังมาเรื่อยๆพี่น้อง โดนแล้วครับโดนแล้วครับปลาอะไรไม่รู้ครับ ปลานิลหรือปลาอะไร
โอ้นี่ก็เอามาชั่ง
น่าจะเป็นปลานิลนะครับ
ใหญ่ครับ
ไตรโอย โอ้นิน อ้าวทางนู้นก็นินครับนู่น
บ้านเรานะครับยี่สุก ได้ไป
ใส่อีกแล้วโอ้โหระวังมันกัดกันนะ <laughs> โอ้โหดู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 โอ้ ของใหญ่ครับพี่น้องขึ้นมาแล้วแพ็คคู่เลยครับแพ็คคู่ นี่ครับ ยี่โซครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหโอ้โห เอา โอ้ไล่กันแซวใส่อยู่นู่นครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา วิ่งไล่ปลาปานมีเรื่องกันพี่น้อง <laughs> โอ้ แล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โห
95.2
อยู่ไม่อยู่ อยู่ไม่อยู่ครับ
ตอนนี
ล็อกแล้วค้รับล็อกแล้วเสื้อสีชมพูล็อกได้แล้วครับ
กรรมการของเราขอเวลาถึงเที่ยงนะครับที่วิ่งอยู่ฝั่งทิศตะวันออก
นู่นครับ
แต่ยังไม่มีใครได้นะครับ
เสื้อสีชมพูครับน่าจะโดนแล้วนะครับ
ลุยกันต่อนะครับน้ำไม่ลึก
น่าจะล็อกได้แล้วครับ
แค่หัวเข่า
อ้าวได้แล้วเห็นหางก็เป็นยี่สกพี่น้อง
ส่วนปลานิลนี่ตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่ในตมนะครับท่านต้องหว่านแล้วก็
นู่นครับกอดขึ้นไปแล้วครับ ไล่กันเซลซะครับ
งมเอานะครับท่านถึงจะได้นะถ้าท่านสบายสแกทำด้วยกันใช่ไหมครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ครับ
วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับ
กรรมการเขียนไว้ด้วยเขียน
ลูกแหไปแล้วครับโอ้โหดูครับเซลซะ
นั่นไว้ด้วยเด้อ ดูด้วยไม่ใช่ว่าท่านได้แล้วมาชั่งอีกชั่งแล้วชั่งอีกไม่ได้นะครับเก็บปลาไว้ก่อนเพราะว่ากรรมการเรามีหลักฐานไว้ถ่ายรูปไว้นะครับ
หวานแหนะครับไม่ใช่มีเรื่องกันนะครับ <laughs> อ๋อเดี๋ยวเจออีกครับเดี๋ยวเจออีกพี่น้อง
รอดูตัวตรงปลาได้ครับ
ใส่เข้าไปแล้วใส่เข้าไปแล้ว
ต อนวันนี้รู้สึกว่าหนาวนะครับ
มันเป็นช่วงเกือบจะเที่ยงพี่น้องแสงมันอันนี้จะมืดนิดนึงนะครับ
พี่น้องทางเราก็หนาวเหมือนกันครับอยู่ในน้ำก็หนาวอากาศร้อนมาเกือบครึ่งเดือน
มันครึ้มด้วยครับวันนี้
มา
จ้องรอกันอยู่ครับจ้องรอกันอยู่ครับจุ่มนั้นแหละพี่น้อง
ฟังเพลงไปเรื่อยๆครับ
อย่าหลุดนะมีหลุดมาเฮกันนี่แหละ มามามา โอ้โอ้ก่อนแล้วมั้งครับดู อย่าหลุดนะ จ้องกันอยู่เยอะครับ
พี่น้องชุมชนบ้านเราอยากจะซื้อปลานิลครับมาที่กองอำนวยการเลยนะครับ
โอ้กอดแล้วครับกอดแล้วครับดูครับคนเสื้อสีชมพูฟูแดงๆครับ
เรามีปลานิลขายครับ
กอดครับเป็น
จะซื้อกิโลเท่าไหร่จะขายกิโลเท่าไหร่ก็มาที่กองอำนวยการเลยนะครั้บ
ยี่สกนะครับเห็นหางแวบๆแล้วครับกอดขึ้นมาแล
มีแต่ปลานิลตัวใหญ่ๆตัวอ้วนเลยครับ3
ว อ๋อ
ตัวโล2 ตัวโล4
นี่ครับ
ตัวโลนะครับ
รอกันนานแล้ววงก็แตกนะครับ
มาซื้อที่กองอำนวยการเลยนะครับ
เมื่อกี้ล้อมวงกันอยู่ครับ วงแตกวงสลายแล้วพี่น้อง ครับม้วนขึ้นมาแล้ว ยี่สกก็รุ่นๆนะครับ 3-4 โล 5 โลครับอยู่เลทนี้แหละครับ กอดแล้วครับเรียบร้อย
ปลาเขาว่า
กอดมาแล้วครับ แกเดินมาแล้วมาแล้วพี่น้องโอ้ยอุ้มมาแล้วครับอุ้มมาแล้วครับ
ออกคนหน้าวอลอง อะไรเอา
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับปื
อุ้มอะไรอุ้มลูกแมว นี่จะช่างเลย
ด
ชนะเขา โอ้10 โลไหมเนี่ยเอาโชว์คนนี้
โอ้ยี่สกตัวนี้ ยี่สกยี่สกครับ
รถมันเนี่ยฮะไม่ใช่รถมัน
นี่ประมาณ4 กิโลกว่าอยู่ครับ
มันแดนมันโน่นน่ะ มันรถมันโน่นถึงวัน กูพาให้กูพาให้
กว่าครับ4 กว่า
เดี๋ยวออกมาโชว์ให้สุดๆดิ
เอาพี่น้องปลดมาแล้วไอ้
ตกลู โชว์ขึ้นน่ะ
เฮ้ยครับจากมงคลชัยครับ
ประโคนชัยอีกแล้
มา
ว เมียนประเมียนประ
เป็นคนใช้พระ
โอ้โหเดี๋ยวดูในนี้ก่อนโอ้โหในนี้ทำไมยังเย้อะ
โอ เดี๋ยว
โอ้ประโคนชัย
โอ้ พระนี่พระแก้โพรง
อ๋อทางนี้พระแก้โพรงอ๋อ
พระแก้โพรงพระแก้โพรง
สนุกสนานพี่น้องนี่ครับกำลังไล่กันปลานิลปลาใหญ่ด้วยครับ พี่น้องดูครับกำลังปลดปลานิลนี่ครับปลานิลอยู่ยังเหลือเยอะมากครับ กำลังได้ครับกำลังได้ นี่ครับ มันเป็นตุ่มครับ มาก็บอกดูก่อนดูก่อน อุ้ยได้ยี่สกด้วย
ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่เลยใช่ไหม ครับปลาใหญ่ปลาใหญ่ พี่น้องดูครับผลงานตุ่มครับโอ้ได้ปลาดุกด้วยนี่
ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง
โอ้ปลามันเริ่มเมาแล้วสุกคุบง่ายเนาะ พี่น้องโอ้ปลาหมอตัวใหญ่มาก เนี่ยพี่น้อง สุ่มครับสุ่มก็ได้โอ้40 บาท <laughs> โอ้ม้วนปานงูเหลือมมาแล้วพี่น้อง พี่น้องพามาดูมุมสูงนิดนึงครับก่อนกลับ ปลาก็ยังอยู่เยอะอยู่พี่น้องแต่ว่า มันจะเที่ยงแล้วครับมีงานมีธุระทางอื่นก็ต้องรีบกลับก่อนครับ ก็ถือว่าเป็นความสุขสนุกสนานแบบบ้านๆเราพี่น้องราคา บ้านๆเรานะครับปลาก็เยอะด้วย นะครับก็เดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับพี่น้องนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับผม